ครับ วันนี้เสนอในค่าวฮ่ำล้านนา เรื่องเปรตดิบหรือเปรตนะครับเนาะ ผีเปรต คนตี้บ่ต๋ายยังเป๋นเปรตได้นะครับเนาะ ครับ ลองฟังไปนะครับเนาะ ความเจื้อล้านนามีมาแต่เก๊า คนแก่คนเฒ่าเปิ้นได้สอนจา ต๋ามตี้ได้ฮู้ร่ำเรียนศึกษา ละอ่อนเขามาถามหากล่าวอู้ซักไซ้ไต่ถาม โดยต๋ามหลายฮู้ ความฮู้เฮามีแม่นตัด ละอ่อนเขียนถามเรื่องเปรตกับวัดมันมีแต่เก๊าฉันใด เลยจะเล่าลืมหื้อหายสงสัยต๋ามตี้ออกในใบลานพระเจ้า อันว่าเปรตผีเป๋นสายเป๋นเงา ในนักธรรมโทกล่าวจี้มีอยู่ 12 บ่เต้าแต่นี้ต๋ามกรรมแห่งห้องใผมันถ้าลงวิบาก ต๋ามกฎแห่งกรรม ราหุโต้ษนำ คุรุกรรมหอย ครับ โต้ษหนักโต้ษเบา ราหุคือเบาครับ คุรุก็คือหนัก เปตวิสัยมีหลายบ่น้อย ยามเมื่อต๋ายไปฮับตุ๊กข์ มีวิบากกรรมหัวมุนกุนสุข ต้องตกแห่งห้องอบาย บางพ่องกรรมหนักเป๋นสุรกาย วิบากปาไปอยู่นอกเขตห้อง ตี้ทรมานกักขังเกี่ยวข้อง มีแหม 19 พวกนั้น อีหลูมีนักอยู่นะครับเนอะ ฝ่ายยังบ่แหนมบ่เสี้ยงแต่จัน สี่จ๋ำพวกอันตวยมาต๋ามตี้อ้างไว้อรรถกถา แสนเวทนาฮ้องฮ้องไห้ไห้ ปากเต้าหูเข็ม กิ๋นหยังบ่ได้ กำนักจังไรบีบโยน ด่ากล่าววาจีบ่ดีล้ำล้น ป้อแม่แห่งเจ้ายังองค์เล่า เล่าขวัญตุพระอริยสงฆ์ กำสายมาวงตกส่งทางนา ด่าป้อตี๋แม่ด่าจีตี๋พราหมณ์ อย่างในธรรมก็ตึงว่านะครับเนาะ จ๋ำพวกบางต๋นบ่มีเสื้อผ้า มีแต่ก๋ายาเผยโล้น เป๋นสุกเป๋นหนอง น้ำเหลืองไหลเยิน ไล่ขบจูบอันตั๋วเอง วิบากอย่างนี้ กรรมหากปาเต็ง ย้อนกรรมตั๋วเอง ขูดรีดเจ้าบ้าน ต๋าสวดต๋าปน โลภโกงตี้อั้น เขตล้ำเด่นตี้วัด เปรตผีบางตั๋ว กำบังตอบสัตว์ เก็บกิ๋นสาบขี้แห้งดำ น้ำลายขี้มูก ข่วงแก้วตังสาม วัดวาอาราม ลักของพระเจ้า อีโลปนะ ลักของพระเจ้า ขายจิ๊นพุทธัง ขายหนังพุทโธ ต๋ายไปเป๋นเก็บกิ๋นขี้มูกน้ำลายในวัด เลยต๋ายเป๋นผีนั่งรออยู่เฝ้า ตี้คนขากลงถมปื้น จ๋ำพวกเนื้อหนังลอกดำหยาดตื้น เส้นขนเกิดขึ้นเป๋นไฟ ดูกล่อนดูกร้าว หัวหลวงปุ่มใส มีกองเปลวไฟ ลุกเอาเผาโกน มือเต้าใบลานนะ เนื้อหนังเหี่ยวย่น กิ๋นขี้อาจมขุมวิด นี่เนาะ วิดขี้ก็คือส้วมเนาะ คนตะกองฮ้องวิด ตุ๊เจ้าเหมือนกั๋น คบหมู่อามิตร ก๊าขายลักพระมือโวย ใส่กำบ่ตึก มีแต่หิวโหย ร่างก๋ายอิดโรย ใผจ้วยบ่ได้ ตี้เอามาจ๋า บ่เกิ่งค่อนไต นี่แค่บรรยายหัวม่วน ต่อไปจะเล่าเปรตดิบล้วนๆ ต๋ามตี้คนเฒ่าสอนมา บ่ใจ้นอกในอรรถกถา กำอุ๊ยนี่นาสอนจะเล่าหื้อ ครับ แม่อุ๊ยได้สอนได้บอกต๋อนเป๋นละอ่อน ได้มาเขียนค่าว ว่าตุ๊หลานเหย ฟังกำอุ๊ยอู้ ตุ๊หลานคนเดียวอุ๊ยฮัก ตุ๊สละต๋นเข้าไปอยู่วัด ขอหื้อยึดถือก้อยฟัง อุ๊ยคนนอนวัด ล้างส้วยสะสาง เงินคำเปิ้นวาง อย่ากำหยิบยื้อ บ่ใจ้ของเฮา เปิ้นบ่ตานหื้อ คนมาถวายไว้วัด บ่ดีเน่อหลาน อุ๊ยสอนบอกสัตย์ จ้างเป๋นกำกาปามัว เป๋นเปรตกับวัด บ่เสี้ยงกำตั๋ว ฉิบหายวายครัว บ่ใจ้กำบ่เสี้ยง ครับ นี่อุ๊ยเกยสอน แม่ของอุ๊ยสอน ถ้วยจ๊อนถาดเกี้ยง บ่ดีลำเอาปิ๊กไว้ ของวัดของวา ตุ๊เจ้าเมียดไว้ เปิ้นบ่ปงได้วางกำ ตุ๊เจ้าปงแล้ว พระน้อยห่วงจ๋ำ กำยังติดต๋าม หื้อนำตอบใส่ อี้บ่าขอตุ๊เจ้าหื้อถามพระน้อยตวย อี้บ่านะเตี้ยตุ๊เจ้ามันกิ๋นพระน้อยใค่ได้เอี้ย ถ้วยจ๊อนลำกั๋นเอามาบ่ได้ หื้อป๋งวางไปไว้วัด ต๋ามตี้ได้ยินคนเฒ่าเล่ามัด ว่าตุ๊เจ้าเก๊าเล่ากำ สมัยเมินแล้วตุ๊เจ้าเปิ้นหันเปรตผิดเปรตดำ เปรตดิบเปรตดำ ยามคืนเตี้ยงลา ยังคนบ่ต๋ายเป๋นผีเปรตกา เล่าสืบกั๋นยายแต่นั้น ตุ๊เจ้าลุกมา ยามเดิกสะต๊าน ลุกมาตรวจอัน เตียวโฮงสำรวจพระน้อย ย่างก๋ายห้องโถง นึกว่าสบงใผมาตากยาง เปียงขอบก๋ำแปง เหลียวผ่อคอตั้ง เป๋นแม่ญิงนั่งก๋างงาง อีโล เขาหันเหลียวนึกว่าเป๋นสบง นึกว่าเป๋นผ้าเหลือง ใผมาตากเป๋นตี๋นสิ้น สูงเจ้นปายตาน แหงนผ่อต๋าค้าง ตี๋นสิ้นยาวกว้าง เป๋นคนหน้ามนเต้าถาด นิ้วเต้ากระโถนนา หน่วยต๋าสวดโป๊น แก่นเต้าก้นถ้วย อีลูกเปรตดิบ คนยังบ่ต๋าย กำมันแสงสวย เป๋นคืนเดือนเป็งสอดล่วง ฮู้จักหน้าต๋า ตี๋นมือสอดส่วง โลภอำอ่วงข้องหยิบมาถาด ถ้วยถาดจานจ๊อน เปลี่ยนซ้อนไม้กา เอาของวัดมาอ้างว่าถ้วยบ้าน อีโลดมาเปลี่ยนเอาถ้วยวัด เฮาบ่กั๋วก็ลังดีย้าน เปิ้นเล่าต๋ำนานแต่เก๊า แหมเรื่องนึ่งนา คนจ๋าเล่าเซ้า ยังมีตุ๊เจ้าสมปาน เอาเงินหื้อน้องไปขายแบ่งกั๋น ก๊าขายแบ่งกั๋น เอาเงินวัดตานเป๋นขอเป๋นป้อก๊าผ้า ครับ ตุ๊เจ้าหื้อน้องเอาตังค์ไปขาย ก๊าขายผ้า ตุ๊เจ้าเอาตังค์หื้อตั๋วน้องหล้า แป๋งทุนจัดดาออกก๊า กั๋นได้สตางค์ปันสาม ปันสามต๋าซ้า คนตี้ขายผ้าเอาไปสองส่วน นำก๊าหื้อคนตี้ขาย เอาเข้าวัดไปหนึ่งส่วนว่าอั้น อีโลคนไปก๊าเอาไปสองส่วน เอาเข้าวัดเหียส่วน ฮอดตกก๋างคืนน้องนอนตวยหั้น ตุ๊เจ้าและจันทร์สอด หาตี้หั้นตุ๊เจ้าและจันทร์สอดดู อกน้องกูนี้เป๋นเปรตแต่สู ผ่อตี๋นผ่อมือตั๋วยาวเต๋มห้อง โอ้ น้องต๋ายบ่เป๋นเปรต หัวตี๋นจ๋ำฝาหลายวาหลายอ้อม สังเวชวิงวอน แต่นั้นตกวันผูกมาบอกจ๋าน้องจัน ว่าสามปันอันใหม่นา ว่าปันส่วนอันใหม่นา มึงเอาหนึ่งส่วนบ่ดีกาหา น้องก็ปันมา สากำสั่งตุ๊เจ้า ตกเมื่อคืนกา ตั๋วลาน้องเนา หดลงว่าเดียวเต้านั้น ปี้อ้ายบอกจ๋า บ่ลาน้องจัน เอาจกตานอันเต๊อะคิง เงินวาเงินวัด ออกหน่อต๋าคิง หัวแม่นตั๋วจริง ยอดกิ๋นบ่ได้ เพราะเงินเปิ้นตาน คนก๋ำย่อไหว้ ก้าเอาก๋ำให้บาปนัก แม่อุ๊ยเปิ้นสอน สั่งเหน็บเก็บจัก เฮาเป๋นตุ๊เจ้าสมปาน ควรหื้อแก่วัด และกรรมก๋าน เงินกิ๋นเงินตาน อย่าหานใค่ได้ ตื้อบุญจุ่มเย็น ก้าบุญฮ้อนไหม้ คนหากิ๋นไปบ่มัก ผ้าป่าผ้าปลอม หลอกฮอมไล่ลัก หาตักโดยความศรัทธา เดี๋ยวเปิ้นจะเล่าผ้าเหลืองตุ้มมา ลังกาสังฆาปกต่อห่อตื้น ครับ บ่าเดี่ยวสำนักเนาะครับ ปัจจุบันข่าวพระสงฆ์องค์เจ้า ยังมีแหมอัน เล่านำจ๋ำขึ้น ป้อก๊างัวต่างนอนวัด ขี่ล้อขายของ ขอนอนจอดยัดยังก๋างขวางแก้วยามแลง ผ่อตี้ดุงล้อ อ้าปากแตกแหง เหลียวผ่อเหลียวแยง ยะใดนี่คา อี้ละป้อก๊างัวต่างไปนอนวัด ดุงล้อมันแตกอี้ละ ฮู้จะเยียะจาใด หันเหล็กเหี่ยซ้าย ก๋างวัดส่องหน้า ลวดหยิบกำมาปอวอ เอามาจดลง แนบตี้ดุงล้อ เสร็จแล้วออกหน้าเดินตาง ป้อก๊างัวล้อ ลวดกลับปิ๊กหลัง ไปฮอดนอนตางเกหาแห่งห้อง มานอนบ้านตั๋ว จายผัวร่วมท้องพักผ่อนนอนกองเมียนั้น หันใส่ยังผัวตั๋วยาวปีจั้น ปอตกสะบั้นสันเต นางเมียป้อก๊าหน้าฟั่งเหเก ผัวยาวเซ สูงล้ำเกิ่งเยิง ลูกเมียหันใส่ผัว ปิ๊กมานอนบ้านไปก๊าไปขายมา อู้ อย่ามาสูงเกิ่งเยิงอี้ลอ เมียมันใจ๋ไหวโวยวายฮ้องเอิง ผัวมันก็เอิงตอบรับ เมียมันเลยถามเป๋นกำตี้สัตย์ ต๋อนไปก๊าหาขายตึงวันไปเอาของวัด ตุ๊เจ้าบ่ปัน กาไปลบตานของพระของเจ้า ผัวว่าบ่มีเน่อตั๋วน้องเนา บ่ได้ยื้อมือยาวไหลลัก เต้าว่าตะวาได้ไปนอนพัก หันเหล็กขี้เมี่ยงเล่มเดียว เอามาจดล้อบ่ได้เฉลียว ยามเมื่อเตียวจะปิ๊กเข้าบ้านสองเมียผัว เขากั๋วเสี้ยงทานไปหาครูบาตันพระว่าป้อออกเหย ก็ดีแต่ละ เป๋นเปรตดิบกาเน่อนายอย่างอี้แต๊ ตั๋วยังบ่ต๋ายเต้าเป๋นไป ฮู้หันว่าอี้ ซ้าย 10 แตน 20 เหล็กเก่าแต่กี้ จะป๊นคืนดีเก่าไว้เนาะ ซ้าย 10 ก็คือ 10 เล่ม แตนแหม 20 เป๋น 30 นี่เนาะ ตั๋วยังบ่ต๋ายก๋ายเป๋นแล้วไส้ กลับมาว่าได้ฮับโดนเป๋นเปรตดิบซ้ำ ร่างอยู่ในร่างต๋น คนเฒ่าหลายคน สอนลูกสอนเต้าจะไปกิ๋นของพระสงฆ์องค์เจ้า กำเวรบ่เบาจ่องก้อง เปรตสี่ตั๋วตี้ไห้หุยฮ้อง เป๋นญาติป้อเจ้าก่อนตาน คือเปรตปี้น้องเจ้าพิมพิสาร กำมาปา กำปา มาปันวันปอ กำปาปอปันกิ๋นก่อนส่งเจ้า ลวดเสวยกรรมตกป่องเปียวเข้า ลงสู่อบายลุ่มปื้น ตุสะนะโส สวดมนต์ไหลวื่น คาถากั๋นผีทุกตาง ว่าเก๊ามาป๋าย เล่าป๋ายมาหลัง สามรอบสามตาง สืบจากคนเฒ่า อีโลนี่คาถาบังต๋าผี อียะเปิ้นว่า ตุสะนะโส โสนะสะตุ อีโลครับ ว่าสามกำสามรอบ ยังมีแหมหลายเป๋นเปรตตุ๊เจ้า วันหน้าจะเอาเล่าซ้ำว่า จะว่าไปหลายก็เมินเจ้นล้ำ เดี๋ยวเปิ้นจะจังแหมหนอ เรื่องเปรตนี้แล้ว ก็ย่าขอย่างก่อนบ่ กั๋นเวลาปอเขียนต่ออ่านเล่น เต้าอี้สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเฮย จบเต้าอี้นะครับเน่อ